สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสรยุทธโพสต์ภาพคุณยายทำการบ้านให้หลานล่าสุดสรยุทธก็ได้โพสต์ภาพของคุณยายท่านหนึ่งที่กำลังนั่งทำการบ้านออนไลน์ให้กับหลานสาวอย่างตั้งอกตั้งใจมากๆเลยทีเดียวโดยหลานสาวกำลังนั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้โดยทางด้านสรยุทธนั้นก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้เพียงสั้นๆว่ารูปเล่าเรื่องซึ่งภาพแบบนี้เชื่อว่าหลายบ้านคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กๆที่กำลังเรียนออนไลน์งานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายรายเข้ามาโพสต์ภาพเหตุการณ์ที่บ้านของตนเองซึ่งแต่ละคนนั้นบอกเลยว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่กับภาพที่คุณสรยุทธนั้นโพสต์นั่นก็คือภาพที่ผู้ปกครองทำการบ้านให้เด็กนั่นเองงานนี้ทำเอาชาวเน็ตทั้งหลายเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งหลายคนก็ดูเหมือนว่าจะฮามากๆคอมเมนต์รัวๆเลยว่าเหมือนที่บ้านเลยค่ะลูกบอกพรุ่งนี้สอบมิดเทอมยายบอกเอาหนังสือมาให้ยายอ่านสิสอบวิชาอะไรบ้างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันแทบจะไม่ใช่แม่แล้วแทบจะเป็นนักเรียนคนหนึ่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าในภาพนี้น่าจะเดือดร้อนถึงยายแล้วล่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าล่าสุดคุณครูตามแม่ๆมาเรียนออนไลน์แทนลูกๆแล้วค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ